ยเสียสิทธิ์อะไรเพราะผิวเข้มไหม
เคยค่ะ
เช่น
ตอนนั้นมีเชียร์ลีดเดอร์
คุณ
เราเป็นเด็กกิจกรรม
เชียร์ลีดเดอร์โอเค
คุณครูบอกว่าให้เต้นให้ดูหน่อย แล้วก็จะโหวตว่าใครเป็นหัวหน้าทีม
ไม่หมายถึงว่าอันนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้ว
อ่าอะไรอย่างนี้ เชียร์ลีดเดอร์แล้ว
แต่จะหาหัวหน้าทีม
จะหาหัวหน้าทีม
ครับ
แล้วเราก็เต้นให้ดู ก็จะมีคนบอกเออ อันนี้เต้นดีกว่าใคร ใครที่โดนโหวตมากที่สุดก็จะได้เป็นหัวหน้าทีม
จะได้เป็นหัวหน้าทีมโอเค
สรุปมีคนโหวตเรามากที่สุด
แล้วไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
เพราะ
คุณครูบอกว่า ให้คนนี้เป็นมันสวยกว่า
อ๋อ คุณแม่หรือคนในครอบครัวสอนคุณให้คุณผ่านความไม่ เขาเรียกอะไรความไม่ไม่ธรรมดาแบบนี้ได้ยังไง
สิ่งที่คุณแม่ทำตอนเด็กๆ
ค่ะแม่ทำไง
แม่ให้เกรซดูเจนนิเฟอร์โลเปส
ให้ดูวิดีโอ
ให้ดูวิดีโอให้ฟังเพลงเจนนิเฟอร์โลเปส บียองเซ่
อ่านักร้องผิวสีหมดเลย
นักร้องผิวสี ไม่ใช่ผิวสีอย่างเดียวค่ะ
ฮะ
นักร้องที่เป็นฝรั่งด้วย แล้วคุณแม่ก็จะบอกว่า เนี่ยเห็นไหม ผิวเขากับผิวเราเหมือนกัน
อืม
สวยเขาสวยไหมเราก็สวยเหมือนกัน
สวย อ่า
เราก็ <laughs> ชอบดูดูใหญ่เลยเสพใหญ่เลยค่ะ ตอนเด็กๆ
ฮะ
ก็เลยเป็นแบบนี้ทุกวันนี้
<laughs> แต่ว่าวิธีของคุณแม่โอเค
โอเคมากค่ะ
สร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณได้ว่า
ใช่ค่ะ
สิ่งที่มากับเราตั้งแต่เกิดไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรไม่ใช่ปมด้อย
ใช่ค่ะ
คุณเคยมีแวบอยากขาวไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีสักแวบ
ไม่มี เพราะว่ากล้าพูดได้เลย
อ่า เพราะแสดงว่าแม่สอนดีว่าจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเรามีอยู่
เพราะสิ่งที่คุณแม่ให้เราดูเป็นตัวอย่าง
อือฮึ
แล้วความเชื่อมั่นที่กำลังใจที่ไม่ใช่เพียงแค่คุณแม่ แต่คุณยายด้วย
อ
คือคุณยายเกรซเนี่ยอยู่เยอรมัน
ืม
คุณยายเนี่ยเขาก็มีสีผิวแบบเรา
อืม เขาก็ไม่ได้มีความทุกข์อะไร
คุณยายก็จะบอกเราว่า เออเนี่ยต่างประเทศเขาอยากมีสีผิวแบบนี้
ใช่
ผิวแบบเราเนี่ยสวย
อืม
คือเขาต้องการจะบิ้วความมั่นใจให้เรา ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ
อืม
ที่คือเราไม่เคยคิดมาก่อนจากเด็กที่โดนล้อมา
ครับ
วันนี้คน accept ในความเป็นเรา
ครับ
ตอนแรกเราก็คิดอยู่แล้วว่าใครจะมาชอบเรา แต่เราก็คิดในใจอยู่ว่าถ้าเราทำได้ดีที่สุดแล้วเขาเห็นความตั้งใจของเรา เขาก็จะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเราบ้าง
แล้วก็ได้ผลนั้นจริง
แล้วโกของเราก็คืออยากให้เขาเห็นว่า สาวผิวสีก็ไม่ไม่ได้แปลว่าน่าเกลียด เกรซไม่ได้มองว่าการที่เกรซมีสีผิวเนี้ยเป็นปม เพราะมันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่ปม เราแค่แตกต่าง
อืม
คนมันไม่ใช่แค่เพราะเรื่องสีผิวอย่างเดียว
โอเค
รูปร่างหน้าตา อะไรคือคำว่าสวย ถามว่าอะไรคือคำว่าสวย ถ้าถามคนนี้สวยอะไรของคุณสวย สวยต้องมีรูปร่างแบบนี้
ก็ไม่เหมือนกัน
แต่ถามอีกคนหนึ่งสวยเป็นรูปร่างอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าสวยมันไม่ได้ตายตัว
ครับ ครับ
ถูกไหมคะ
ถูก
คนที่
อันนี้อันนี้โมโหแล้วใช่ไหม
<laughs> ยังไม่ได้โมโหแต่แค่อยากจะบอก
อ๋อยังใช่ไหม เห็นดูเดือดขึ้นเรื่อยๆ
อยากจะบอกเพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่เกรซอยากจะพูดมานานแล้วไงคะ
ได้
มัน บางครั้งเราก็รู้สึกไม่เข้าใจ
อืม
แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าโอเคนี่โลกแห่งความจริงเป็นแบบนี้คนมีหลายประเภทเพราะฉะนั้นเกรซไม่ได้ว่าคนที่บอกว่าเกรซไม่สวย
ครับ อืม
เพราะเขามีจุดเขามี opinion ของเขาที่จะบอกว่าเราไม่สวย
ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกัน
ใช่
อืม
แล้วก็จะบอกว่าสีผิวไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นสีผิวนี้ที่สวยอย่างเดียว
อืม
คุณมีสีผิวอะไรคุณก็สวยได้หมด
ครับเห็นด้วยความมั่นใจนี้ส่วนหนึ่งมาจากคุณแม่ไหมหรือส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เลยใช่ไหม
ส่วนใหญ่ค่ะ
คุณแม่คือผู้ปลูกฝังว่าเราต้องมีความรู้สึกดีกับตัวเราเอง
คุณแม่กับคุณยาย